สวัสดีครับวันนี้ วันอาทิตย์นะสบายสบายฮะเดี๋ยวน้าเล็กพาเดินชมสวนก็แล้วกันนะฮะ ดูกล้วยไม้ที่น้าเล็กปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนะก็ เราปลูกด้วยใจรักนะ ให้เป็นสมบัติของโรงพยาบาล เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูว่า กล้วยไม้ของเรา มี ออกดอกกันหรือยังนะ เป็นกล้วยไม้พันธุ์อะไรนะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาเดินชมสวนกันหน่อยฮะนะมาดูกล้วยไม้สิว่า กล้วยไม้ ชนิดไหนที่มันออกกันบ้างนะ นี่ น้าเล็กก็ผูกเกาะไว้กับต้นสาละนะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตระกูลพวก กุหลาบฮะ แต่ยังไม่รู้ว่ากุหลาบอะไร น่าจะเป็นกระเป๋าปิดหรือเปล่านะ ตัวนี้ยังไม่บานนะ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆฮะเดินดูเรื่อยๆ ตัวนี้ ยังไม่ออกดอกนะยังไม่ออกดอกเพราะ โดนกระรอกแทะไปด้วย <laughs> นะ ต้นนี้เนี่ย มันรู้สึกว่ามันตายฮะมันตายแต่ว่าน้าเล็กก็เอามาผูกเกาะก็เริ่มแตกหน่อใหม่แล้วนะนี่เริ่มแตกหน่อใหม่แล้วนะเดี๋ยวก็ รอดฮะรอดูกันต่อไป เดี๋ยวไปชมต่อฮะ อ้าวมาอีกต้นหนึ่งนี่ เป็นไงฮะต้นนี้ โอ้ฟังเสียงนก นี่ตัวนี้กำลังเริ่มบานฮะ เป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดฮะนะ กระเป๋าเขาอยู่ตรงไหนนี่กระเป๋าเขาอยู่ตรงนี้นี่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  นี่มันเปิดเห็นไหมฮะเนี่ยมันเปิด ถ้าเป็นกุหลาบกระเป๋าปิดมันจะ ตัวปากนี่มันจะปิดไว้เลยนะ เนี่ย กุหลาบกระเป๋าเปิดนี่จะดอกใหญ่กว่า กุหลาบกระเป๋าปิดนะ แต่กลิ่นหอมเหมือนกันนะใบก็คล้ายกัน เดี๋ยวดูต่อไปฮะ นี่มาดูอีกต้นหนึ่งโอ้โหนี่ฮะ กำลังออกดอกฮะกำลังออกดอกเนี่ย ปลูกให้เกาะอยู่กับธรรมชาติเนี่ย สวยๆงามๆเดี๋ยวเขาออกดอกให้ชมเองฮะเนี่ย นี่อันนี้ก็กุหลาบกระเป๋าเปิดเห็นไหมฮะ สวยงามไหม เนี่ยกลิ่นหอมๆเนี่ย ก็เขาเกาะอยู่ธรรมชาติฮะนะ สวยๆงามๆ มาดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยสวยจริงๆฮะเนี่ยดอกกุหลาบกระเป๋าเปิดเนี่ยมันจะดอกใหญ่นะเนี่ย ปากตรงนี้มันจะเปิดเนี่ยเขาเรียกว่ากระเป๋าเปิดแต่ถ้ามันเป็นแบบปิดแบบเนี้ยเนี่ย เขาจะเรียกกระเป๋าปิด ซึ่งดอกกระเป๋าปิดจะเล็กกว่านี้เยอะเลย มาดูตัวนี้ ไม่ออกดอกฮะไม่ออก ส่วนต้นนี้ น่าจะเป็นไอยเรศนะเอื้องไอยเรศ อันนี้ดอก ช่อสวยมากนะแต่ว่ายังไม่ออกดอกฮะยังต้นน่าจะเล็กอยู่นะยังไม่สมบูรณ์ นะก็ต้องรอไปเรื่อยๆ ไปดูอีกต้นหนึ่งโอ้โหช่อนี้ ยาวมากๆนะ นี่ ช่อยาวจริงๆฮะ ยาวเป็นฟุตเลย นี่ ลำนี้มีอยู่สองช่อนะ สวยๆ นี่ เนี่ยฮะ เราปลูก กล้วยไม้ให้โรงพยาบาลแล้วมันออกดอกเราก็ชื่นใจฮะนะ คนที่ เดินมาพักผ่อนนะ จุดนี้เขาเห็นดอกกล้วยไม้เขาก็ชื่นใจนะฮะ นี่ ดู ช่อนี้โอ้โห ย้อนแสงนิดหนึ่ง นี่มาดูต้นนี้เนี่ย นี่มีสองช่อนะ เนี่ย สวยๆเลย นี่ ก็มี ตัวนั้นน่าจะเป็นไอยเรศเหมือนกันนะ เรื่องไอยเรศ สวยๆงามๆฮะนะ นี่แหละกล้วยไม้ที่ เราตั้งใจปลูกมอบให้นะธรรมชาตินะ เห็นเขาออกดอกแล้วก็อยู่ได้ในธรรมชาติเราก็มีความสุขนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ